มาแล้วค่ะ EVE'S Oil ตัวนี้นะคะ เป็นมอยเจอไรเซอร์เข้มข้นนะคะ ที่มาในรูปแบบของ oil gel เนื้อใสๆ แต่ไม่ทำให้ผิวอึดอัดเลย ไม่ทำให้เหนอะหนะผิวแต่อย่างใดเลยนะคะ ตัวนี้เหมาะกับใคร ตัวนี้เหมาะกับคนที่มีผิวแตกลายนะ ขาดความชุ่มชื้นสูงๆ ผิวแห้งกร้านต่างๆ ตามข้อศอกตาตุ่มต่างๆนะคะ สาร active หลักๆเนี่ยก็จะมีตัว Express EV นะคะที่อุดมไปด้วยไข่มุกธรรมชาตินะคะ แล้วก็ผสานกับ Black Mulberry ตัวนี้เขาจะไปกระตุ้นในเรื่องของการสร้างคอลลาเจนในชั้นผิว dermis นะคะทำให้คอลลาเจนชั้นนั้นเนี่ยยึดติดกันแน่นขึ้น รอยแตกลายมันก็เลยจะกระชับแล้วก็ดูยืดหยุ่นขึ้นนะคะ ตัว elastic เนี่ยเราสกัดได้มาจากตัวใบบัวบกนะคะ ตัวนี้เราใช้นวัตกรรม encapsulation ค่ะ ที่ใช้เทคโนโลยี niosome นะคะทำให้ตัว Active เนี่ยมีอนุภาคเล็กมากนะคะแล้วสามารถซึมลงสู่ผิวได้ทันทีเลยนะคะ จะไปกระตุ้นไฟโบรบลาสต์แล้วก็คอลลาเจนนะคะ ให้กลับมาทำงานอีกครั้ง และจุดเด่นของเขาก็คือเขาช่วยลดรอยแตกลายได้ดีมาก ตัวต่อมานะคะเป็นตัว astaxanthin นะคะ ตัวนี้เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ดีมากๆนะคะ เพราะว่าเขามีความสามารถในการต้านอนุมูลอิสระได้ดีกว่าวิตามินซีถึง 6,000 เท่านะคะ เขาจะช่วยปกป้องเซลล์ต่างที่ถูกทำร้ายเหี่ยวแห้ง ที่ทำให้ผิวเราเกิดความหมองคล้ำดำกร้านต่างๆเนี่ยให้กลับมาดูมีชีวิตชีวาอีกครั้งนะคะ เราก็จะมีพวกวิตามินอ e นะคะ ก็เป็นสารต้านอนุมูลอิสระเช่นกันนะคะก็นอกจากนี้ก็ยังใส่พวกน้ำมันธรรมชาติต่างๆนะคะ ที่เป็นมอยเจอไรเซอร์เข้มข้นความชุ่มชื้นสูงๆเอาไว้เป็นเสริมเกราะป้องกันให้ผิวมันแข็งแรงสูญเสียน้ำยากขึ้นนี่แหละค่ะ ก็จะเป็นในรูปแบบนี้เลยนะคะ นี่เป็น oil gel นี้หน้าตาแบบนี้เดี๋ยวจะให้ดู texture ของเขา จะมีเป็น feel เนื้อ oil ทาแล้วก็ไม่ได้มีความเหนอะหนะหรือว่าอึดอัดผิวแต่อย่างใดเลยนะคะ ผิวก็จะดูมีความเป็นลูกคุณลูกคุณ ดูสุขภาพดีแต่ไม่อึดอัดผิวเลยนะคะ นี่ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ บอกเลยว่าหลอดแค่นี้นะคะ แต่ active และคุณสมบัติของเขาที่ช่วยลดรอยแตกลาย จุดด่างดำผิวแห้งกร้านเนี่ยดีมากเลยค่ะ หากใครสนใจนะคะ ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายอีฟทั่วประเทศเลยนะคะ